เบิ่งวิธีเคี่ยวหมากของแม่ใหญ่
เออ
เดี๋ยวเบิ่งวิธีเคี่ยวกันนะ
เออเนี่ย ยังไงก็พาเที่ยวสิละ
อันนี้หยังนี่
หนัก
อ๋อหมาก
<laughs>
อันนี้เอิ้นหยังนี่
ปูน
อ๋อปูน
เออ
ผู้คือเหลืองแท้ผู้เขียวบ่มีบ่
เออผู้เหลี่ยม
อันไหนแซ่บกว่ากัน
จักแล้วก็เขี่ยวปัสนาเขี่ยวว่าเตะแค่ไหนล่ะ เขาเห็นว่าเจ้าเขี่ยวน้องก็ดอเขาว่าอยู่ เขี่ยวก็อมไปหน่อยก็ค่ายหยกบ่วิเขี่ยวหนัง
ว้ายังบิดผู้ได้อยู่คือสิเก่งแท้วะ เอาไปทุบบ่บาดนี้ เอาไปบี้ เอาไปบี้บ่บี้บี้จังซี่
เอ
จังซี่บ่
อน้องเขาเสีย
ยอง
น้องเขาก็เอามา พอนี่ก็เอามาอม
อ๋อใช่ปากบ่บาด
บ่คือตะกี้ดอกตะกี้เว้ยจะคุณเนี่ย เอามาใส่จนแบบ ผมว่าโอ้ยบ่จักนำบ่จักมันได้ละใส่น้องเขา จังเที่ยว
ต่อไปก็สิได้ฟักแกงคูน วันนี้สิมาครับสับแกงคูนให้แม่ใหญ่ครับ นี่แกงคูนเพิ่นนี่เด้อ
แล้วลูกนั่นอยู่หันบ่ล่ะอยู่น้ำพ่อน้ำแม่หันบ่
อยู่อยู่
ฮะ
อยู่ อยู่
อยู่น้ำแม่ต้อยหันบ่
แม่น
พี่ไอ้ดวงนี่เขาขาดมันเขาที่บ่มันหกหนักเอาจะเอาถอมันหนัก
ของ นี่บ่ เออคือใหญ่แท้
มันหนัก
มันหนักบ่โอ๊ยบ่ดี
มันหนักมันบ่คือตอนนี้ตอนนี้
ตัวนี้ล่ะสับดีแล้ว
ผ้าอัน ยังบ่ ที่ก็รูดอัน
อันนี้เป็นแกงโค่นที่เพิ่นเคี่ยวเพิ่นยำมา
ขออภัยเนาะโอ้ย นี่
กินข้าวแล้วบ่กินข้าวหรือยังกินข้าวหรือยัง
ฮะ พอแล้วขึ้นแต่เช้าหุ่นแล้ว
กินแต่เช้าพุ่นบ่
เออ โอ้ยมาสิก็ว่าไข่แน่มาฟักที่คุณให้แม่ใหญ่
แม่นอยู่ บ่มีผู้ใดซับให้เนาะ
ว่าสิเศร้าเลยมันเมย
บ่
เออว่าเศร้ามันเมย เอาแค่คุณไม่ต้องพอมันละฟักให้
อืม
คุณเอาไปฟักหน้าคุณ
อืม
ฟักน้ำก็ขอดมา
มีแขวยำอยู่บ่
เขี้ยวก็เราอมชื่อๆเขี้ยวว่ามันกีบบ่ได้กีบ กีบ ใหญ่ไม่ได้หรอกฟักมันแล้วก็ยังว่า
อืมฝักมุนๆเลยบ่ เดี๋ยวสิได้ฝักมุนๆซ้ำนี่พอดีบ่
เอาใหญ่ขอกกันนี่ขึ้นบ่เพียงดอกจำเอาห
ซ้ำนี่บ่
เอาลูกนั่นมาพี่อยู่บ่มานำอยู่บ่
บ่มา
เจ้าว่ามาเล่นน้ำพอสอนกับแม่รักแนวไรเนาะเนี่ยรอ เห็น เขตอ่อนก้านเก็บมาสิ่งใดดอก คันบ่มีเลี้ยงบ่มาดิ แม่นบ่ล่ะ
มาดูอยู่
ฮะ
มาดูอยู่ บ่พ่อแม่ใหญ่ซื่อๆมาดูอยู่
เออ บ่ไปใช้ตอนนอกก็บอกไป อยู่ได้เฮียน บ่เป็นหยังดอก อีเอ้ยอัน โอ้ยยากน้ำลูกน้ำเต้า
กินข้าวแซ่บอยู่บ่
ฮะ
กินข้าวแซ่บบ่
ข้าวก็พอกินหั่นละให้แซ่บก็ว่าแซ่บละครับแซ่บครับบ่
อืม
โอ้ยสั่งมาสอเอาไว้หั่นละแม่ใหญ่สิเก็บบ่ดอก
อืม เดี๋ยวแม่ใหญ่สิเก็บเอาว่าซั่น
เราออกไปเป็นเฮียนแล้วบ่เรา
เป็นแล้ว
ไปอยู่บ่อนไหนหรอ
ข้างวัด ข้าง
ข้างวัด
หน้าแม่ใหญ่รัด
ฮะ
หน้าแม่ใหญ่รัด
เออ
รู้จักอยู่บ่
หน้าไผก่อ
แม่ใหญ่รัด
เนี่ยล่ะไผบุ
แม่ใหญ่รัดพ่อใหญ่รอง
ฮะ
พ่อใหญ่รอง
ร้อน
รองรองรอง
โอ้ยแม่ใหญ่บ่ฮู้จักดอกว่าได้ไปหลายปีนี้เสียชาติแล้ว อันเมียนั่นชื่อว่าจังไรก็ไม่ชื่อเมียนั่นไปเอาไข่
ไผ
ฮะ
เมียไผ
เมียเจ้าแหม
เป็นหยังเกาะ
อันเมียเจ้านั่นเจ้าไปเอาไข่เฮียนไผ
อ๋อ อันเฮียนแม่ยายรัตนั่นล่ะเฮียนแม่ยายรัต แม่ยายรัต
อันเจ้าไปเอาบ่ เวลาละใจบ่ บอกได้ก็บ่รู้จักหรอก
หน้าวัดหน้าวัด
บ่รู้จัก
ข้างเฮียนพ่อใหญ่กำนัน เฮียนพ่อใหญ่กำนันแหม
บ่เห็นบ่ได้ไปจักเที่ย
อืม
คันว่าซั่นโอ้ยของสิรู้จักบ่ได้ไปจักเที่ย
ยุ่งหลายแท้ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ฟักแกงคูนนะครับ คลิปฟักแกงคูน อายุจักปีแล้ว
ฮะ
อายุจักปี
ค่อยบอก โอ้ยแม่80 90บ่
90แล้วบ่
เออ
อืม
<laughs>
90แล้ว90แล้วยังแข็งแรงอยู่ แข็งแรง
โอ้ยแล้วแค่ก็ข้านเอา
อืม
ข้านเข้าไปเฮียน
อืม
บ่ไปเฮ็ดหยังเลยมีแต่กินกับนอนเท่าล่ะ
อืม จักสิไปเฮ็ดหยังล่ะเนาะ
สิไปกินหยังสิไปเฮ็ดหยัง
อืม
ลูกเต้าเขาก็บ่ให้เฮ็ดให้สร้าง บางหนึ่งก็บ่มาจักเที่ย
ไปอยู่ไส
บักศีศักดิ์แหมบักศิลวัฒน์รู้จักมันอยู่บ่
บ่
บักศิลวัฒน์แหมบักสาระแหม
อ๋อ อืม
ฮะ รู้จักอยู่บ่
เคยเห็นอยู่
บักศิลวัฒน์
สวัสดีครับ